ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะฮะดวงประจำวันอังคารนะครับโอ้โหเรื่องการงานต้องบอกว่ามีข้อดีอยู่นะครับข้อดีในเรื่องเกี่ยวกับการร่วมงานกับคนอื่นทีมงานเพื่อนร่วมงานนะฮะ หรือว่าไปติดต่อสื่อสารกับลูกค้าอะไรต่างๆตรงนี้นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดีใครทำงานเชิง ติดต่อสื่อสารต้องโทรไปขายของต้องโทรประสานงานนะครับพวกนี้ดีมากเลยนะครับเรื่องของการติดต่อประสานงานราบรื่นงานธุรการทุกๆประเภทราบรื่นนะครับการมีทีมงานเพื่อนร่วมงานราบรื่นตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับนอกจากนี้นะฮะยังมีความคิดนะฮะ พลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับวันนี้คุณเจออุปสรรคอะไรคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนปัญหาแล้วก็แก้ไขมันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของการค้าธุรกิจนะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะคนที่เปิดร้านค้าอยู่แล้วนะครับจะระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่ได้หมดนะครับมีลูกค้าประจำมีลูกค้าเดิมนะครับติดต่อสื่อสารอุดหนุนกันนะฮะถือว่ามีกระแสการค้าการขายอยู่จึงไม่น่าวิตกกังวลมากนักนะครับส่วนใครอยากจะไปเปิดตลาดใหม่ๆนะครับลองขายกับกลุ่มคนใหม่ๆก็ถือว่าได้ด้วยบางคนก็มีคนแนะนำ งานเข้ามานะครับในแบบกลุ่มงานรับจ้างกลุ่มงานฟรีแลนซ์ต่างๆมีคนแนะนำงานเข้ามาให้นะครับมีคนจ้างงานแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในด้านการงานเรื่องการเงินนะครับคนวันอาทิตย์ก็ยัง ห่วงกังวลแต่ส่วนใหญ่จะห่วงเกี่ยวกับหนี้สินนะครับเพราะว่าทุกๆเดือนคนที่มีหนี้สินต้องผ่อนชำระเนี่ย รายจ่ายเข้ามารอแล้วไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคนวันอาทิตย์ก็จะกังวลจุดนี้นะครับบางท่านเนี่ยกำลังดิ้นรนที่จะหาเงินมานะฮะ จัดการจ่ายชำระหนี้สินตรงนี้อยู่นะครับแต่ก็จะต้องบอกว่าจะดิ้นรนได้อยู่นะครับจะดิ้นรนได้อยู่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะครับส่วนใครจะไปติดต่อเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะไรต่างๆในด้านไฟแนนซ์นะครับต้องบอกว่าจะ มีความคืบหน้าแล้วกันนะครับส่วนโชคลาภลาภลอยตรงนี้ยังไม่ค่อยเด่นสำหรับคนวันอาทิตย์นะฮะ ทีนี้เรื่องของความรักค่อนข้างดีนะครับใครมีแฟนมีคู่รักอยู่แล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าเดินไปข้างหน้าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีการปรับตัวมีการปรับความเข้าใจกันมีการช่วยเหลือกันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะส่วนเรื่องของคนที่ยังโสด ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามีคนสนใจคุณนะครับมีคนมองมองเหล่ๆดูดูคุณอยู่คุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าชอบเพศเดียวกันยังไงก็ตามเนี่ยมีคน มองมองเหล่ๆสนใจคุณอยู่นะครับสำหรับคนโสดนะฮะตรงนี้ ท่านผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์นะฮะ เรื่องหน้าที่การงานใครเกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะใช้ความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ต่างๆนะครับใครรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายนะครับคุณจะต้องระดมความคิดนะครับหาที่ปรึกษานะครับพูดคุยปรึกษาหารือแล้วก็มาปรับในการทำงานใหม่ๆเลยหรือว่าต้องหามุมมองใหม่ๆนะครับมาในการทำงานแล้ว เรื่องของหน้าที่การงานคุณเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้าจะมีข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าครับเช่นบางคนอยากจะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะครับเขาก็ลองไปพูดคุยหาข้อมูลนะครับ ติดต่อสอบถามกลุ่มเพื่อนฝูงสังคมอะไรต่างๆว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการทำงานแบบนี้เป็นต้นหาข้อมูลไว้ก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีข่าวคืบหน้าเข้ามา บางคนอยากจะเริ่มต้นค้าขาย ก็ไปฝึกไปหาข้อมูลหาต้นทุนนะครับดูที่ทางทำเลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นความคิดของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับ ความก้าวหน้าในวันนี้นะครับคนวันจันทร์นะฮะส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ จะใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ตรงนี้เนี่ยนะฮะ มีการค้าขายหรือว่ามีธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะทำเพิ่มเติมจากของเดิมก็ได้หรือใครที่ไม่เคยทำเลยก็มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้เอาเป็นว่ามีข่าวดี ข่าวเกี่ยวกับด้าน ความก้าวหน้าความคืบหน้าและกันแต่คุณจะต้องมี ความคิดที่ดีนะครับแล้วก็ทำตามความคิดนั้นด้วยนะครับ เรื่องการเงินยังเป็นจุดที่น่ากังวลอยู่สำหรับคนวันจันทร์นะครับวันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะเรื่องที่นอกเหนือจากรายจ่ายประจำวันนะครับ บางคนก็ต้องมีเรื่อง มาเข้าวันนี้พอดีเลยว่าโอ้โหต้องจ่ายเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับหรือว่าอยู่ๆแล้วเนี่ยไม่คาดคิดมาก่อนนะฮะว่าไอ้สิ่งของเหล่านั้นเครื่องใช้เครื่องไม้เครื่องมือมันจะต้องเสียเงินไปซื้อไปซ่อมบำรุงหาใหม่แตกหักเสียหายต้องไปหาใหม่อย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับบางคนก็ไม่สบายเจ็บป่วยทั้งของตัวเองและ คนใกล้ชิดนะครับตรงนี้ก็มีเกณฑ์อยู่นะฮะส่วน เรื่องของโชคลาภลาภลอยตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยจะ ดีนักนะครับในการไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับใครที่มีหนี้มีสินอยู่วันนี้อาจจะเครียดหนัก นะฮะเพราะว่าแบบอาจจะถูกสอบถามทวงถามเข้ามาก็ได้นะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับ ยังมีโชคตรงคนรักเนี่ยให้การสนับสนุนช่วยเหลือกันอยู่นะครับคุณก็เลยจะแบบบางทีทุกกายทุกใจกังวลเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยยังได้คนรักช่วย นะครับยังได้คนรักเนี่ย ยื่นมือเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าช่วยเหลือไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะครับบางทีเขาอาจจะช่วยเหลือเรื่องเงินไม่ได้แต่เขาช่วยเหลือเรื่องอื่นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับ คล้ายๆกับคนวันอาทิตย์เลยนะครับก็คือเรื่องของเสน่ห์นะครับก็คือมีคนสนใจคุณนะครับมีคนแบบ อยากพูดคุยด้วยอยากทำความรู้จักอะไรพวกนี้นะครับดวงเสน่ห์ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นจุดสนใจของคนรอบๆตัวด้วยนะครับตรงนี้ เป็น ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับผู้ที่เกิดในวันอังคาร ตรงนี้เรื่องการงานนะฮะ ดีมากผมมองว่าดีมากดีมากเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาการพูดคุยการติดต่อสื่อสารการเจรจารวมถึงการใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับบางท่านมีการเดินทางเข้ามาผสมผสานด้วยก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับตรงนี้ คนอังคารจะมีพลังงานดีๆนะครับหรือว่ามีไหวพริบปฏิภาณนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วฉับไวนะครับแล้วก็มีทางออกมีทางรอดนะครับงานคุณก็จะผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆเรื่องยากๆไปได้ค่อนข้างดีในด้านการค้าธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการค้าการขายธุรกิจหรือว่าการเปิดตลาดใหม่ๆการเปิดกลุ่มลูกค้าใหม่ๆด้วยนะครับเรื่องของการเงินเป็นจังหวะที่ดีในการเก็บเงินในการวางแผนเรื่องการเงินและสร้างพลังงานเชิงบวกในด้านการเงินครับจะมุ่งไปทางไหนจะไปติดต่อเรื่องเงินนะครับจะไปทำเงินจุดไหนอะไรยังไงเนี่ย เดินหน้าไปเลยนะครับจะมีพลังงานมีความตั้งใจนะครับในด้านที่ดีแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะทำเงินได้ด้วยนะครับนอกจากนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพอมีบ้างเล็กน้อยประปรายนะครับเลขนำโชคส่วนใหญ่จะเป็นเลขเกี่ยวกับบ้านออฟฟิศร้านค้าหรือว่ายานพาหนะก็ได้จะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันแบบนี้นะครับเน้นบ้าน นะครับกับยานพาหนะไว้ก่อนนะครับทีนี้เรื่องของความรักนะครับ ยังมี ความสับสนลังเลใจค่อนข้างเยอะสำหรับคนวันอังคารเนี่ยนะครับวิตกกังวลใจสับสนใจนะครับเหมือนกับว่า2จิต2ใจอ่ะไม่รู้จะเอายังไงแน่เกี่ยวกับด้านความรักครับบางคนยังโสดอยู่ก็เหมือนกับ คน2บุคลิกบางวันก็อยากมีแฟนบางวันก็อยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาแน่นอนยังไม่ได้นะฮะแล้วก็วันนี้ก็จะวุ่นๆเรื่องความรักด้วยนะครับมันมีเรื่องต้องคิดเข้ามานะครับ ส่วนคนที่ มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยวันนี้มันมีเรื่องต้องพูดคุยเรื่องที่ต้องปรึกษาหารือกันสำคัญสำคัญเยอะเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับแต่ถือเป็นด้านที่ดีในการช่วยให้ความสัมพันธ์มันไปได้ดีมากขึ้นนะครับจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามหรืออยู่ใกล้กันก็ตามเนี่ยจะต้องพูด ให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วก็หรือว่าต้องลงมือนะครับช่วยเหลืออะไรกันบางอย่างก็ได้นะครับทั้งคำพูดแล้วทั้งการกระทำนะครับถือเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ คนที่เกิดในวันพุธนะครับเรื่องของการทำงานนะฮะตรงนี้ต้องบอกว่า มีโชคเข้ามาช่วยในการทำงานครับมีเรื่องดีๆมีข่าวดีเข้ามาครับตั้งแต่คนว่างงานเลยนะฮะมีโอกาสที่จะได้งานมีโอกาสมีการจ้างงานหรือมีงานเข้ามานะครับจะชั่วคราวจะประจำนะครับให้ทำไว้ก่อนนะครับมีโอกาสต่อไปในอนาคตส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับวันนี้งานราบรื่นประสบความสำเร็จอาจจะได้รับคำชื่นชมยินดีอะไรบางอย่างด้วยนะครับหรือว่าชื่อเสียงพวกนี้นะครับส่วนการค้าการขายธุรกิจก็ไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเรื่องของการเงินนะครับเก็บเงินได้ครับวันนี้มีเงินเหลือเก็บอดออมนะครับหรือว่าไปได้เงินสนับสนุนบางอย่างเข้ามาทำให้รายได้ค่อนข้างดีแล้วก็มี ความเข้มแข็งในด้านเงินเงินทองทองด้วยนะครับ อุปสรรคที่มีก็จะผ่านพ้นไปได้มีทางออกมีทางแก้ไขและมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับโชคลาภลาภลอยมีจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับเรื่องของความรักนะครับคนโสดอยู่ เสน่ห์แรงเป็นพิเศษมีคนมาสนใจไม่ใช่คนเดียวด้วยนะครับอาจจะมี2คนขึ้นไปนะฮะส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักแล้วอาจจะมีเรื่อง นิดหน่อยนะครับมันในเชิงของคล้ายๆกับคู่รักสามีภรรยาลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยนะครับไม่ใช่ประเด็นใหญ่โตนะครับแต่ถ้าเกิดเวลามีปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ย ปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและดียิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับคนวันพุธยังไงดูแลแฟนคนรักตามใจเอาอกเอาใจนิดหนึ่งนะครับแล้วความสัมพันธ์ก็จะดีนะฮะ ดวงประจำวันอังคารนี้คนวันพฤหัสบดีนะครับเรื่องของการทำงานเนี่ย ยัง ไม่ดีมากนักยังไม่โดดเด่นมากนักนะครับเหตุผลหลักๆคือมันมีปัจจัยจากตัวตนของตัวเราเองหรือว่าคนรอบข้างก็ได้ถ้าจากตัวตนเราเนี่ยเรายังพอแก้ไขได้อยู่นะครับนั่นก็คือ ความรับผิดชอบการติดตามงานของเราให้ ลุล่วงสำเร็จตามหน้าที่ที่เราต้องทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับอันนี้ก็คือเรื่องส่วนบุคคลทีนี้ บางครั้งมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาครับ งานของเราเนี่ยมันอาจจะต้องไป พิง ไปอ้างอิงไปพึ่งพิงนะครับไปร่วมมือกับคนอื่นถ้าเกิด คนอื่นไม่พร้อมแล้วเนี่ยทำให้งานของเราเนี่ยติดขัดไปได้นะครับมันก็มีลักษณะนี้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น อาจจะมีปัจจัยว่า เพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเขาอาจจะยังทำหน้าที่ อะไรบางอย่างขาดตกบกพร่องแล้วมีผลกระทบมาถึงตัวคุณครับอันนี้คือความหมายของคนวันพฤหัสนะครับส่วนคนที่ทำการค้าแล้วก็ธุรกิจนะครับเรื่องของการค้าการขายวันนี้เนี่ย ประคับประคองปานกลางไปนะครับยังไม่ได้โดดเด่นมากนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบ ซบเซาเงียบเชียบยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแค่ กลางๆพอประคับประคองไปแล้วกันนะฮะ ทีนี้เรื่องของการเงินขึ้นไพ่พระเพลิงเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการหมุนเงินไม่ทันนะครับ รายรับ หาไม่พอรายจ่ายแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของปัญหาเรื่องสภาพคล่องเนี่ยจะมี นะคนวันพฤหัสอาจจะต้องหมุนเงินเยอะนะครับแล้วก็เงินไม่เหลือ นะหมุนไม่ทัน นะต้องผัดผ่อนคนอื่นรายจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีเกณฑ์เชิงนี้อยู่ทำให้คนวันพฤหัสเนี่ยเครียด วิตกกังวลเรื่องเงินทองพอสมควรและหลายสิ่งหลายอย่างก็ต้องใช้จ่ายมากกว่าปกติด้วยนะครับในวันนี้คนที่รับเงินเดือนคงจะเห็นชัดเลยว่า ในวันนี้มันมีเรื่องที่มากกว่าปกติแล้วนะครับแล้วการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงยังไม่ค่อยโดดเด่นสำหรับคนวันพฤหัสนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับคนที่ยังโสดอยู่นะครับเริ่มมีการเปิดตัวเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัว ตนของเรานะครับเราอาจจะไปรู้จักคนมากขึ้นหรือว่าเริ่มพูดจาพูดคุยกับใครมากขึ้นก็ได้นะครับเริ่มมีความสนิทกันมากขึ้นแบบนี้นะครับส่วนคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีเรื่องพูดจาในเชิงของการบ่นการตำหนิติเตียนกันสักเล็กน้อยนะครับยังไม่ถือว่าเป็นประเด็นอะไรใหญ่ๆนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่บางคนโมโหหงุดหงิดเครียดมันก็จะไปยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้อยู่ที่ตัวเราด้วยในการวางกำลังใจนะครับคนวันพฤหัส นะครับคนวันศุกร์โอ้โห จำเป็นที่จะต้อง ให้ความสำคัญกับการทำงานในวันนี้มากๆครับเพราะว่าวันนี้จะมีเรื่องสำคัญภาระหน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างหนักค่อนข้างมากเรื่องใหญ่ๆนะครับมาให้คุณจัดการมาให้คุณทำมาให้คุณตัดสินใจนะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแรงสติปัญญามีร้อยใส่ร้อยไม่พอครับต้องประมาณใส่200นะครับ ทุ่มเกินนะฮะเกินตัวไปเลยนะครับ งานของคุณเนี่ยจะ เจอเรื่องยากๆหนักๆเข้ามานะครับ วันนี้ เพียงแค่บอกได้ว่าต้องอดทนอย่างเดียวนะเวลาเจอเรื่องยุ่งยากอะอดทนแล้วก็รอให้มันผ่านไปแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ ของตัวเองให้ดีที่สุดครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนจะผ่านไปนะครับแต่ต้องอดทนเยอะๆแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เป็นใจช่วยเหลือเรานะเราต้องพึ่งพิงตัวเองเยอะๆเลยทีเดียวนะครับส่วนคนที่ทำการค้าธุรกิจยังไม่ใช่จังหวะดียังไม่ใช่จังหวะเหมาะในการที่จะตัดสินใจสำคัญนะครับไม่ว่าจะไปตัดสินใจ รับปากรับคำซื้อของสั่งของเจรจาตกลงนะฮะให้พักไว้ก่อนหรือว่าต้อง ปรึกษาพูดคุยหาข้อมูลคิดทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเตือนไว้นิดนึงสำหรับคนวันศุกร์ส่วนเรื่องของการเงินนะครับมีโชคดีอยู่นะครับ โชคลาภการเงินความคล่องตัวเนี่ยมีอยู่นะครับแล้วก็มีคน สนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองด้วยจะเป็นกลุ่มลูกค้าคนติดต่องานคนจ้างงานนะครับหรือว่าคนใกล้ตัวก็ได้นะครับ ใครอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะก็มีโชคลาภการเงินดีๆเข้ามาส่วนเรื่องของความรักนะครับเป็นไพ่เจ้าเงาะรจนากับสังทองคนที่มีคู่มีแฟนโอกาสที่จะคุยกันไม่รู้เรื่องสูง คนหนึ่งคิดอย่างคนหนึ่งเข้าใจอีกอย่างคนหนึ่งพูดอย่างอีกคนหนึ่งเข้าใจเจตนาผิดอะไรเงี้ยครับมันมีเรื่องที่ จะไม่เข้าใจกันได้ในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับทางที่ดีคุณก็ต้องอธิบายพูดคุยกันให้ละเอียดแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์นะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็จะมี เพศตรงข้ามนะครับเข้ามาแวะเวียนนะครับมาขายขนมจีบแหละนะครับอาจจะแบบอยากคุยแชทมานะครับหรือว่ามาแบบแย่ๆมาอะไรมันมีอยู่นะครับมีทั้ง ทีเล่นทีจริงแล้วก็มีแบบ เล่นๆมีแบบจริงๆก็มีนะครับให้ค่อยๆพิจารณาดูใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เรื่องของการทำงานนะครับวันนี้ก็เหนื่อยเป็นปกติครับ ทุกคนทำงานมีเรื่องต้องรับผิดชอบมีเรื่องต้องทำต้องเหนื่อยในการทำงานอยู่แล้วนะครับแต่ในวันนี้นะครับความเหนื่อยยากของคนวันเสาร์เนี่ย จะมาจาก คนรอบข้างครับเช่นเพื่อนที่ทำงานเช่นลูกน้องบริวารหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เป็นต้นนะเหนื่อยของเราทำอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเหนื่อยในที่นี้เนี่ย มันจะมีเรื่องมากกว่าปกติครับ มากกว่า ความรับผิดชอบหน้าที่ของเรานั่นเองนะครับคุณอาจจะต้องไปช่วยเขาแก้ไขงานสิ่งที่ผิดพลาดหรือไปสอนงานไปให้คำแนะนำนะครับหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมอบงานให้มากกว่าเดิมก็ได้นะครับตรงนี้ก็มีเกณฑ์คล้ายๆแบบนี้นะครับส่วนคนที่ ทำการค้าธุรกิจนะครับใครที่ทำเกี่ยวกับพวกร้านอาหารสถานบริการต่างๆนะครับหรือว่าเกี่ยวกับด้านความสวยความงามนะฮะไม่ว่าจะเป็นสปานะครับร้านทำผมเสริมสวยทำเล็บอะไรต่างๆเนี่ยยังไปได้โอเคอยู่นะยังไปได้ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำด้านอื่นนะฮะอาจจะเป็นบริษัทเป็นออฟฟิศนะครับ ธุรกิจประเภทอื่นเนี่ย การค้าการขายยังไม่ถือว่าดีมากนักนะครับแค่ประคับประคองหรือว่ามันอาจจะมียอดที่มันตกหรือว่าลดลงนิดนึงนะครับก็ต้องเตรียมการเผื่อไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องการเงิน การเงินของคนวันเสาร์เนี่ยนิ่งๆทรงๆกลางๆโชคลาภลาภลอยเนี่ยไม่ได้มีโดดเด่นอะไรมากมายเลยนะครับแต่เงินคุณไม่ได้ขาดแล้วกันคุณมีเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับวันนี้ต้องจัดการเรื่องเงินทองให้ใครบ้างให้คนรอบตัวหรือว่าไปจ่ายค่าอะไรบ้างคุณมีกำลังอยู่นะครับตรงนี้นะฮะ มาที่เรื่องความรักกันบ้างไพ่กามเทพขึ้นนะครับคนที่ยังโสดอยู่จังหวะโอกาสเข้ามาหาตัวเรานะครับในเรื่องเกี่ยวกับความรัก ความรักการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับหรือว่าเพศตรงข้ามเข้ามานี่ครับกามเทพรอคุณอยู่นะครับ จังหวะดีๆในเรื่องเกี่ยวกับพวกสื่อออนไลน์ทุกๆประเภทนะครับจะเป็นแบบ คุยไลน์คุยแชท Facebook อะไรต่างๆนะครับอาจจะมีการ ทำความรู้จักพูดคุยนะครับกับใครมากขึ้นก็ได้นะครับถ้าคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วอยู่ห่างไกลกัน โอกาสที่ จะมา เจอกันหรือว่าคุยสนิทสนมกันมากขึ้นมีครับมีการติดต่อกันเข้ามานะครับแล้วก็มีการพัฒนาความสัมพันธ์สำหรับคู่รักที่ คบหากันโดยปกติอยู่แล้วนะครับเอาง่ายๆว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมีความแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วกันนะครับใครทะเลาะกันก็วันนี้เหมาะที่จะเคลียร์เลยนะครับใครมีแฟนทะเลาะกับแฟนมาวันนี้ก็ไปง้อกันไปเคลียร์กันได้นะครับ ครบถ้วนทั้ง7วันนะครับ